<coughs> สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็วันนี้มาเล่นคอร์สกันนะครับ ก็ในกลุ่มมันไม่มีใครห้องมันไม่ว่างผมก็ ลงมาแม่งเลยคนเดียวเนี่ย นะฮะ ก็รอไปก่อน จะมาเก็บ Battle Pass เล่นไป2ตา แม่งไม่ขึ้นในกูลากกันนิดเลย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ขึ้นนะ งงเหมือนกัน Hello? Can you hear me?
Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
Hey, can you hear me? กูเห็นลงเมื่อกี้ข้างๆกูเลย อ้าวมันไปไหนแล้ววะ อ้าวตายแล้วเลย เพราะข้างบนนั้นเยอะเหลือเกินว่ะ ผมเล่นเก็บ พวก ธงพวกอะไรอย่างงี้ดีกว่าวะ มัน น่าจะได้ XP เยอะ พวก XP มันนั่นพาร์ทไหม
Battle Royale. All right, soldier, mark a drop point for your team. Avoid the gas. Get to the safe zone.
Anybody need this?
We should drop there!
ครับเราจะเข้าบ้าน ไม่ใช่เข้าบ้านเข้าไปเก็บธงกันนะครับ ไม่มีใครได้ยินกูเลยเหรอเนี่ยฮะ
Enemies in the area.
จะล่อกูซะแล้วพวกมึง เข้าบ้านนี้ก่อนแล้วกัน
Clear to engage all targets.
แต่ละอย่างให้มาสุดยอดทั้งนั้น เก็บธงยังอะ
Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Your teammates done.
เพื่อนมันมาเพื่อนมัน มา แม่งยิงเข้าหัวกูเลยไอ้เหี้ย
You're in the gulag now. Fight to earn redeployment.
เพื่อนกูออกไปหมดละ
There's a fight kicking off. While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. There's a fight kicking off. Get ready to fight. You're next. Your teammate's done in. They're returning to base. Win here and you return to the front line.
ช็อตกัน ด้วย
You lose, the fight is over. Time to earn your freedom, soldier.
ไอ้โคตรมึงปะเนี่ย
Going back to the front line. You've earned it.
มันไม่โดนเคมอกูได้ไงกูปักไว้ขนาดนั้น ลงนี่จริงดิ เอ้ยแต่มันก็ เอ้ยลงเนี่ยแหละ มาลงใกล้ๆเพื่อนกูก่อนเดี๋ยววะ ก็มันมีคนเก็บไปแล้ววะ สุดยอด sniper ไอ้เหี้ย เอาซะให้มาสักกูไม่มี scope ใช้อ่ะ เหลือ2คนแล้วนะฮะ ตอนนี้ ทีมอันเป็นที่รัก ไปตายกันหมดละ ฟาดกันละฟาดกันละ ฟาดกันละค่ะฟาดกันละค่ะ หนูชื่อฟาดมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ เก็บเบล ตี้ก็ได้วะ
Positive ID on the bounty target. Sort them out.
ปล่าแม่งเลย กลัวเฮียอะไรล่ะ 3,000 หรอ กลัวก็ได้ไอ้เฮีย มันคงอยู่เป็นตี้อ่ะ
Gas is closing in.
ไอ้นี่มันคือเอาไว้ทำอะไรวะ อ๋อมันเอาไว้ทำอะไรมันเป็นกับดักหรือว่าอะไรวะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีคนนะครับ ว่าแต่วงก็บีบมาแล้วนะฮะผมจะใช้วิธีนาย พรานทหารนะครับ
Moving up.
ในการ เดินขอบเส้นศูนย์สูตร อะไรของกูเนี่ย ช็อตกันให้มาทำไมไม่ได้ใช้ ไม่มี โอ้โหของ ไม่มีคนแน่นอนนะครับตรงนี้ มีปะวะ กู
Going over here.
มารอบๆขอบชิดในก่อนแล้วกัน คนอื่นวิ่งเข้าวงกูวิ่งจะออกวงแล้วเนี่ย ไม่น่ามีคนนะครับ คือ ไม่มีกล่องเหรอ กูแยกกับเพื่อนละมา บ้านนี้ก่อนแล้วกัน บ้านนี้นะครับ มันเฉียงมาอย่างนี้ อาจจะมีคนลงแล้วก็เป็นได้ เหมือนเห็นคนสงสัยตาฝาด โหเพื่อนไม่น่ารีบออกเลยวะเรา โอเคเสียงกล่องยังมีอยู่ เรา ชุบเขาได้นะ เขารีบออกอ่ะเขาขี้เกียจเล่นเขาแบบ อย่างน้อย กูก็มีที่เล็งแล้วว่า ไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงครับแถวนี้มันยังไม่มีใครรูทนะฮะ ไม่มีก็พ่อมึงละ ประตูเปิดอย่างนี้ ชัดเจน ชัดเจน เฮ้ย เพื่อนมาแล้วเหรอ บิลลี่จี 10แหม่ เดี๋ยวว่าจะไม่มาซะแล้ว M4 บิลลี่จีเราไม่รู้ว่านายเป็น ชาติพันธุ์อะไรนะแต่เราจะบอกนายว่าให้วิ่งขอบ นะขอบเนี่ยวิ่งขอบเนี่ยเข้าใจป่ะ ฮะบิลลี่จีเข้าใจป่ะ เข้าใจให้หมอบว่ามึงคนไทยแน่ๆไม่ใช่ละ มึงไม่ใช่คนไทยละ ตรงนี้มันมีให้เติมกระสุน เก็บบอลตี้เล่นเนี่ย ไม่อยู่บนครับ มันรูทไม่หมดอ่ะไอ้พวกเนี้ย มันมีคนมารูทแล้วแต่มันรูทไม่หมดว่ะ นี่อ่ะเหลือกล้อง เหลือไว้ทำไมฮะอยากรู้เหลือไว้ทำไม
I got movement.
บิลลี่จี เฮ้ย บิลลี่จี in car in car in car fuck in car in car you can kill them มันมาสองคน ชิบหายแล้วไง บิลลี่จีcar yes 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 kill them kill them เจ็บร้อยโดนมันคิวซะก่อน เฮ้ยบิลลี่จีมันยังไม่เข้าคูแรงเว้ย เรามีสิทธิ์ ที่จะออกมาใหม่นะครับผม ขึ้นอยู่กับนายแล้วบิลลี่จี มันขึ้นอยู่กับนายละ จงแสดงให้โลกรู้ว่านายโหดแค่ไหน นี่ โอเคครับก็
Half that time, but we'll settle the score.
<laughs> part นี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ดูสภาพทีมแล้วไม่น่าไหวว่ะ โอ้มาแค่นี้เองเหรอ ดูสภาพทีมไม่น่าไหว ไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะ บ๊ายบายไปละ